จังหวัดน่าน แข่งเรือลือเลื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์ แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง ภาคเหนือของประเทศไทย
แสงเดือนพาทัวร์วัดภูมินทร์นะคะ ขวามือ ตรงนี้อยู่ใจกลางเมืองน่านนะคะ อำเภอเมืองน่าน วัดพระธาตุช้างคำวรวิหารนะคะ ฝั่งโน้น ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะคะ เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งที่เขาใครๆที่มานะคะ ก็จะมาแวะมาถ่ายรูปกับต้นลีลาวดี อุโมงค์ลีลาวดีแห่งนี้นะคะ และเช่นกันแสงเดือนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย ว้าว สวยงามไหมคะ ถึงแล้วนะจ๊ะ วัดภูมินทร์ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายปู่ม่านย่าม่านกันนะคะ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ตั้งไว้สี่ทิศ ภายในโบสถ์นะคะ ด้านข้างโบสถ์นี้ก็จะมีประติมากรรมฝาผนังนะคะ เป็นภาพวาดนะคะ พอเดินเข้ามาภายในโบสถ์ปุ๊บฝั่งขวามือนะคะ เราจะเจอกับปู่ม่านย่าม่าน
คำฮักน้องกูปี จะฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจักหนาว หากจะฝากไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเหมยชอนดาวลงมาขลุ่ม หากจะฝากไว้ในวังควงคุ้ม ก็กลัวเจ้าปะใจจะลู่น้องของพี่ไป จึงฝากไว้ในอกในใจของใจปีนี้ ฮือมันอะฮิอะฮิยามปี้หลับสะดุ้งตื่นเววา อะฮิอะฮิก็คือลำพีลำพัน ความรักของพี่นี้ จะฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะหนาว หากจะฝากน้องไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะบังความรักของพี่เสีย หากจะฝากน้องไว้ในคุ้มในข่วง ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอจะแย่งน้องของพี่ไป จึงฝากไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันล่ำลองลำพีลำพันอะไรหา ยามหลับแลสะดุ้งตื่น ก็ไม่หาย คลาย คิดถึง
มนต์เสน่ห์แห่งล้านนา พระธาตุแช่แห้ง พระธาตุประจำปีเกิดปีเถาะ หรือ ปีกระต่ายนะคะ ตั้งอยู่ที่วัด
พระบรมธาตุแช่แห้ง
พระธาตุแช่แห้ง
จังหวัดน่าน
พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดน่าน สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ หกร้อยเจ็ดสิบสาม ปีแล้ว โห
ว้าว สวยจัง
นานจริงๆ ใช้สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีความวิจิตรงดงาม สีทองเหลืองอร่าม สูงตระหง่าน ห้าสิบห้าจุดห้า เมตร นับเป็นโบราณสถานที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของล้านนาเลยนะคะเนี่ย ศิลปะการก่อสร้าง
วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ อยู่ที่จังหวัด
ได้รับอิทธิพลจากเจดีย์พระธาตุหิริพุนชัย
น่านนะคะ
ที่จังหวัดลำพูน
อันนี้เป็นองค์พระบรมธาตุแช่แห้งนะคะ
ชาวเมืองล้านนามีความเชื่อว่า ถ้าได้มากราบสักการะจะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้า
เป็นสีทองตั้งอยู่ตระหง่านเลยค่ะ
ชีวิตอยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยต่างๆ มาเบียดเบียน
มันเป็นโบสถ์ข้างในเป็นโบสถ์
หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า สาธุ ตำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาประทับที่บริเวณที่ตั้งพระธาตุแช่แห้ง
พระบรมธาตุแช่แห้ง ที่จังหวัดน่านนะคะ
และได้เสวยลูกสมอแห้งที่เจ้าเมืองถวาย จึงนำไปแช่น้ำก่อนเสวย ก่อนพระพุทธองค์จะเสด็จกลับตรัสว่าหลังจากปรินิพพานไปแล้ว ณ ที่แห่งนี้จะมีเจดีย์พระบรมธาตุ ชื่อพระธาตุแช่แห้ง จนถึงปัจจุบันเราเลยนะคะเนี่ย และอีกอย่างนะคะ ละครไทย เรื่องเกมเสน่หานะคะ ที่ น้องเจมส์จิกับน้องแต้วนะคะ ก็มาถ่ายทำที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะ ฮ่า แสงเดือนก็ได้มาย้อนรอยด้วย ถ้าท่านใดมีโอกาสนะคะ แวะมากราบสักการะสักครั้งค่ะ วัดมิ่งเมือง ประดิษฐานเสาหลักเมืองจังหวัดน่าน เสาหลักเมืองน่านเดิมเรียกเสามิ่งเมือง เป็นไม้สักทองขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง สาม ฟุต สันนิษฐานว่าอาจสร้างขึ้นในสมัยเจ้าอัฏฐวรปัญโย เจ้าครองนครน่าน ลักษณะของวัดมิ่งเมืองนะคะ เป็นลายปูนปั้นสีขาวล้วนที่ผนังด้านนอกของโบสถ์ เป็นฝีมือตระกูลช่างเชียงแสน มีความงดงามมากเลยนะคะ เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกหลงไหลในความสวยงามของเขา ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตชาวเมืองน่านด้วยค่ะ โบสถ์และพญานาคเจ็ดเศียรสีทองเหลืองอร่ามสวยงามตระการตา แสงเดือนอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพมาฝากชาวแสงเดือนพาทัวร์ทุกๆท่านนะคะ ที่วัดศรีพันต้น อำเภอเมืองจังหวัดน่าน วัดพระธาตุเขาน้อย ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง อำเภอเมืองน่าน ประดิษฐาน พระพุทธมหาอุดม มงคลนันทบุรีศรีน่าน ปางประธานพร สูง เก้า เมตร ตรงจุดชมวิวทิวทัศน์และชมเมืองน่าน พอดีพอดีนะคะ ได้ชมทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีเจดีย์องค์สีขาวศิลปะพม่าผสมล้านนา ภายในบรรจุเกศาพระพุทธเจ้า สันนิษฐานว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระธาตุแช่แห้ง และครั้งนี้แสงเดือนขึ้นมาทันชมพระอาทิตย์ตก พอดีพอดีนะคะ <laughs> จึงได้เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามมาฝากแสงเดือนพาทัวร์ทุกท่านค่ะ